ทางนี้
ฮะ
หันเออมาให้โยม
ไม่หันไปนี่นะ
ไม่ไม่ไม่
อ่านได้โยมฟังใช่ไหม
โยมฟัง อปนมมือ
บูชาท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก รจนาโดยดร.ร้อยแก้วสายยิ้มคนดีศรีพิษณุโลก วีรกรรม ประจันบาน อันหารกล้า พ่อพระยาพิชัยใช่เป็นสอง ทุ่มชีวิตจริงจังหลั่งเลือดนอง เพื่อปกป้องกรุงศรีอโยธยา
พอหลวงปู่บอกว่าวีรกรรมประจันบานอาหารกล้าเราก็กล่าวถวายบูชาท่านพ่อพร้อมกันเอาว่าตั้งแต่ต้นใหม่
วีรกรรมประจันบานอันหารกล้า
เอาว่าวีรกรรมประจันบานอันหารกล้า
พ่อพระยาพิชัยใช่เป็นสอง
พ่อพญาพิชัยใช่เป็นสอง
ทุ่มชีวิตจริงจังหลั่งเลือดนอง
ทุ่มชีวิตจริงจังหลั่งเลือดนอง
เพื่อปกป้องกรุงศรีอโยธยา
เพื่อปกป้องกรุงศรีอโยธยา
เดิมชื่อจ้อยหรือทองดีสีชีวิต
เดิมชื่อจ้อยหรือทองดีสีชีวิต
เป็นลูกศิษย์
มากครู
มากครูผู้อาสา
เป็นลูกศิษย์มากครูผู้อาสา
ด้านหมัดมวยเก่งจริงมิ่งประชา
ด้านหมัดมวยเก่งจริงมิ่งประชา
เข้าตำราพึ่งตนบนความจริง
เข้าตำราพึ่งตนบนความจริง
รบเสียจนดาบ
หัก
ดาบ
หัก
นะนะเดี๋ยวมันตัวเล็กมากเลยจะต้องนะ รบเสียจนดาบหักประจักษ์แล้ว
รบเสียจนดาบหักประจักษ์แล้ว
แต่ผ่องแผ้วคุณธรรมนำทุกสิ่ง
แต่ผ่องแผ้วคุณธรรมนำทุกสิ่ง
ภูมิประวัติ หน้ายนของคนจริง
ภูมิประวัติหน้ายนของคนจริง
มิหยุดนิ่งยศถาพาเจริญ
มิหยุดนิ่งยศถาพาเจริญ
จากนายจ้อยเป็นหลวงพิชัยอาสา
จากนายจ้อยเป็นหลวงพิชัยอาสา
ต่อพระยาศรีหราชชาติสรรเสริญ
ต่อพระยาศรีหราชชาติสรรเสริญ
ถึงพระยาพิชัยใหญ่เหลือเกิน
ถึงพระยาพิชัยใหญ่เหลือเกิน
มองผิวเผินชวนหลงพระวงยศ
มองผิวเผินชวนหลงพระวงยศ
ยอดคนแกร่งแห่งเจ้าตากฝากให้คิด
ยอดคนแกร่งแห่งเจ้าตากฝากให้คิด
มิหลงติดยศใหญ่ใจกบฏ
มิหลงติดยศใหญ่ใจกบฏ
ขอตามนายขอตายตามนายเดียวมิเลี้ยวลด
ขอตายตามนายเดียวมิเลี้ยวลด
จึงปรากฏเป็นผู้กู้แผ่นดิน
จนปรากฏเป็นผู้กู้แผ่นดิน
พ่อพระยาพิชัย พ่อพระยาพิชัยใหญ่ดาบหัก
พ่อพญาพิชัยใหญ่ดาบหัก
ให้ประจักษ์ลูกหลานทั่วล้านถิ่น
ให้ประจักษ์ลูกหลานทั่วล้านถิ่น
ด้วย ด้วยอ้าว แบตหมด
อ่ะไม่เป็นไรเอาว่าว่าเลย
ด้วยท่านพ่อเกิดมาฆ่าแผ่นดิน
ด้วยท่านพ่อเกิดมาฆ่าแผ่นดิน
ยอมสูญสิ้นชีวิตปลิดบูปลิดบูชา
ยอมสูญสิ้นชีวิตปลิดบูชา
ขอเทิดทูนวันทาคารวะ
ขอเทิดทูนวันทาคารวะ
ยอดพ่อพระยิ่งใหญ่ในผู้กล้า
ยอดผู้พระยิ่งใหญ่ในผู้กล้า
วิญญาณพ่อสู่สวรรค์ บนชั้นฟ้า
วิญญาณพ่อสู่สวรรค์บนชั้นฟ้า
เหลือคุณค่าต่อทอดยอดคนดี
เหลือคุณค่าต่อทอดยอดคนดี อัฏฐาสิเม อากาสิเมยาติมิตาสขาจเม นังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสสลังนหิลุนนังวาโสโกวายาวัน ปริเทวนานตังเปตานมัจจายเอวังติทันติยา
โย
อายัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมมิสุปฏิทิตาทีกร
ตัง
หิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยาติธรรม
โม
จะยังนิทัสสิโตเปตานะภูชาจกตาอุลาลาภรัญจะภิกขูนมนุป
ปทินัง
ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปการตี ลำดับต่อไปขอทุกท่านเจริญจิตภาวนา โดยการยืนสงบถวายเป็นราชพีต่อท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก ด้วยความสงบทุกท่านนะ จาก สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ปีจนถึงวันนี้ ชีวิตของท่านพ่อ หรือกิตติคุณของท่านยังไม่ได้ลบเลือนไปจากดวงใจของคนไทยทุกคน เกิดมาเพื่อ สร้างความดีให้กับแผ่นดิน เกิดมาเพื่อ ถวายชีวิตให้กับแผ่นดิน เราจะเห็นได้ว่ารูปท่านพ่อนั้นยังหนุ่ม เพราะว่าท่านพ่อเสียชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น หลังจากครองเมืองพิชัย ตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสิบสาม จากนายจ้อยเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดี เพราะหนีการตามจับของเจ้าเมืองพิชัย จากนายทองนีไปพึ่งพระบรมโพธิสัมภารพระเจ้าตากหรือพญาตาก ต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา จากหลวงพิชัยอาสาติดตามพญาตาก ไปรบ เพื่อกอบกู้เอกราชของชาติไทย ครั้งที่สอง ต่อมาได้มีบรรดาศักดิ์เป็นจมื่นไวยวรนาถ จากจมื่นไวยวรนาถ มีบรรดาศักดิ์เป็นพญาสีหราชเดโช จากพญาศรีราชเดโช ตำแหน่งสุดท้ายของท่านคือพญาพิชัย เจ้าเมืองพิชัย นี่คือสร้างชีวิต จากกำปั้นของลูกผู้ชายคนหนึ่ง จนที่สุดเป็นเจ้าเมืองพิชัย แต่แล้วที่สุดเมื่อพญาตากหรือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ได้ถึงแก่ สวรรคต ท่านก็เลยขอตายตามเสด็จ โดยกล่าวว่า ไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ขอตายตามเสด็จพระองค์ไป นี่คือวีรการอันหาญกล้าของท่าน พญาพิชัยดาบหัก ด้านหลังคุณหมอศิริลักษณ์ได้ถามว่า เป็นที่บรรจุอะไร บนยอดโน้นเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วชั้นที่สองต่อมา ทางราชการ ได้ประสานกับเจ้าวาดวัดราชคฤห์ฝั่งธนบุรี วัดราชคฤห์แห่งนี้เป็นวัดที่ครั้งพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสิน ได้มอบหมายให้พญาพิชัยเนี่ยไป สร้างอุโบสถที่วัดราชคฤห์แล้วยังมีชื่อปรากฏว่าโบสถ์พญาพิชัยดาบหักทุกวันนี้ และเมื่อท่านสิ้นแล้วได้ไปทำชาปนกิจณ วัดราชคฤห์แห่งนั้น ได้เก็บอังคารฐานเถ้าของท่าน แล้วเมื่อ สองสามปีที่ผ่านมานี้ ได้อัญเชิญอังคารฐานเถ้าของท่านมาบรรจุไว้ณเจดีย์แห่งนี้ด้านหลัง ฉะนั้นด้านบนเป็นภาษารีริกธาตุด้านกลางเป็นอธิธาตุของท่านและรูปหล่อของท่าน นั้นวันนี้ทั้งหลายเราทั้งหลายได้มาแสดงความรัก เทิดทูนบูชาเจ้าเมืองพิชัยรัตนบุรุษของแผ่นดินณบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน แล้วเขากล่าวคำบูชาพร้อมกันณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมเม
นะโมเม
สัพพะเทวานัง
สัพพเทวานัง
สัพพะครหะ
สัพพะคฤหะ
จะเทวานัง
จะเทวานัง
สุริยันจะ
สุริยันจา
ปมุญจทา
ปมุญจทะ
สสิภุมโม
สติอุโม
จะเทวานัง
จะเทวานัง
วุโธราพัง
พุทโธลาภัง
ภวิสต
ภิวิสติ
ชีโว
ชีโว
สุกโร
สุขโร
จะมหาราพัง
จะมหาลาภัง
โสโล
โสโล
ราหู
ราหู
เกตุ
เกตุ
จะมหาราพัง
จะมหาลาภัง
สัพพพยัง
สัพพะพยัง
ภัยร้ายทั้งหลายทั้งปวง
ภัยร้ายทั้งหลายทั้งปวง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สัพพทุกขัง
สัพพทุกขัง
ทุกทั้งหลายทั้งปวง
ทุกทั้งหลายทั้งปวง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สัพพะโรคัง
สัพพะโรคัง
โรคร้ายทั้งสัพพะโรคังโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง
โรคร้ายทั้งหลายทั้ ปวง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ลัคนา
ลัคนา
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพทา
มิสัพพทา
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
มังปารยันโต
มังปารยันตุ
สัพพทา
สัพพทา
ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก
ท่านพ่อพญาชัยดาบหัก
สัพพทา
สัพพทา
เอเตนะ
เอเตนะ
มังครเตเชนะ
มังคารเตเชนะ
สัพพโสท
สัพพโสีถี
พระวันตุเต
ภวันตุเต
จากนั้นขอน้ำหนึ่งขวดครับใครเอาน้ำมาพี่ๆขอน้ำหนึ่งขวด เดี๋ยวเรากรวดน้ำถวายท่าน อ่าเพราะว่าเราทำบุญวันนี้ ปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทอด ถวายเทียนพรรษา ถวายผ่านไปแล้วสามวัด